สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องคลื่นและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รายวิชาวิทยาศาสตร์ ครูผู้สอนคุณครูสุริยาวนาสน แล้วคลื่นสปริงมีองค์ประกอบอะไร คลื่นชนิดอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูพร้อมกันเลย คลื่นสปริง คือคลื่นที่มีการเคลื่อนที่หรือสั่นของอนุภาคตัวกลาง ซึ่งเคลื่อนที่ไปกับหรือสั่นในแนวเดียวกันกับทิศที่คลื่นเคลื่อนที่ไป ชนิดของคลื่นในสปริง คือคลื่นกล เพราะเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น คลื่นสปริงเป็นตัวกลางในการส่งผ่านพลังงานของคลื่น ลักษณะของคลื่นในสปริงคือคลื่นตามขวาง ชนิดของคลื่น หนึ่ง จำแนกคลื่นตามลักษณะของตัวกลาง แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง คลื่นกล คือคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ สอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลาง
ชนิดของคลื่น การจำแนกคลื่นตามลักษณะการเคลื่อนที่แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง คลื่นตามขวางคือคลื่นที่มีการเคลื่อนที่หรือการสั่นของอนุภาคตัวกลางในแนวตั้งฉากกับทิศที่คลื่นแผ่ออกไป สอง คลื่นตามยาวคือคลื่นที่มีการเคลื่อนที่หรือการสั่นของอนุภาคตัวกลางซึ่งเคลื่อนที่ไปกับ หรือสั่นแนวเดียวกันกับทิศที่คลื่นเคลื่อนที่ หลังจากที่พวกเราได้ทราบชนิดของคลื่นและลักษณะของคลื่น ต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบของคลื่นกัน
องค์ประกอบของคลื่น หนึ่ง สันคลื่นคือตำแหน่งที่สูงที่สุดของทุกๆคลื่น สอง ท้องคลื่นคือตำแหน่งต่ำสุดของคลื่น สาม แอมพลิจูดคือระยะขจัดสูงสุดของคลื่นวัดจากตำแหน่งสมดุล สี่ คาบ คือช่วงเวลาในการสั่นหนึ่งรอบของอนุภาค มีหน่วยเป็นวินาทีแทนด้วยที ห้า ความถี่คือจำนวนรอบที่อนุภาคสั่นในหนึ่งวินาที มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ หก ความยาวคลื่นคือระยะทางที่คลื่นไปได้ในช่วงเวลาของหนึ่งคาบ เจ็ด อัตราเร็วคลื่นหรืออัตราเร็วเฟส คือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้หนึ่งความยาวคลื่นในเวลาหนึ่งคาบ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที
ขอจบการนำเสนอ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ